ว่าแต่ Halloween ได้ยังไงวะ มาเจออะไร อยู่ตรงนี้ เมื่อกี้เนี่ยไม่เห็นสีปุ่มน้อย เพราะมันบัง <coughs> โหลนานเลยวะ มึงเหมือนเดิมอ่ะ มาแล้ว สไตล์เหมือนเดิมพังร้าน <coughs> ซื้ออะไรเนี่ย เขาก็ปิดร้านอ่ะเนี่ยเนี่ย มันยังมีเอฟเฟกต์ตามมาอีกเหรอวะไอ้เฟกลายเส้น สีเงิน ไม่รู้ทุบทำไมวะเปิดเราก็จบแล้ว
Sup, dude? You find anything?
ไม่รู้คืออะไรวะเนี่ย สมุดปะ
Dang.
มันคือค้างไงวะเนี่ย
Who's your friend? Dude, which Dominus Stadium? Do I really need this translator? You could say that. You guys should get down there. I'm trying something new and it might maybe blow up.
แล้วก็ผลักเราเนี่ยไม่เจ็บกันเลยนะ <coughs> หน้าที่ของเราคือการทำภารกิจตาม รีบพูดเถอะ ไงเคมาละ แลกปีนี้ให้ได้กัน เสร็จละ ปีนึง เนี่ยเสร็จ แล้วกลับขึ้นไปเลย <laughs> ทำไปเร็วก็เสร็จแล้วเนี่ย ทำเสร็จโคตรง่าย
Yo, you guys?
แล้วก็จะมีไอ้ตัวดำๆที่มันพูดกับเราตอนแรก มันออกมาอาละวาดด้วย ยังไง มึงดอกเหมือนดอกไม้เลย <laughs> คนละตัวกัน ออกมาอะ ตัวสไตล์ขี้หมา ปล่อยนั่นละ ไม่รู้มันคืออะไรนะเหมือนน้ำน้ำอ่ะมันเป็นน้ำอ่ะ เรารีบปิดเลยจังหวะนี้ กูอยากรู้ว่ามันปีนยากขนาดนี้นี่แหละ ดูนะแม่ง ปล่อยแป๊บเดียวมันปิดแม่งเป็นทุกอย่างเลย โอเคเราก็จะลงมาข้างล่างเลยนะไม่รู้อยู่ที่ไหนเรา ก็ส่งเอ้ยนี่แหละเราก็ต้องหลบนะไม่มันหลบเองมันหลบไม่ต้อง เราขี้เสียจริงๆแล้วเนี่ย ดูเขาก่อนดิแม่งเขาผู้ใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> เขาไม่เห็นก็เรื่องดีแล้ว กระโดดเป็นการลุกโอเค แต่ในคอมนี่คือกดเลยไม่ต้องแบบ ลอยหลังลอยหลัง มากันมากัน ตรงไหนวะเนี่ย กลับดีกว่า <coughs> กดสแปมตีไปก่อนเลยเฮ้ยเกือบจะได้ละ เสร็จกูแหละ โอเค ได้ละ มา แอบก่อน โอเคเพื่อนไม่สงสัยละ จะไงดีวะเนี่ย โอเคทางช่องนู้น โอเคมีการแนมหลังด้วย มีการแนมหลังด้วย กลับเหมือนเดิมอะ นี่แหละ ทำทะลุกำแพงเลยไม่ต้องยากอะไร ไป เอาอะไรนี่อ๋อ โอเค เรากระโดดกัน เราจับมันบีบคอ เราไม่ต้องสู้ก็ได้เรารอไปไกลๆกัน โอ้ยไม่ต้องมาหวนอะไรหรอก ขึ้นมาสูงเลยกู ไป โอ้ยยังจะนั่งอีกเหรอ ถ่ายคลิปแหลกจังหวะเนี่ยเล่นในแอปนะครับ ถึงจุดนี้ละเซฟละ ไปไหนก็ได้ โหน ฮึบโอเค ไปหน้าดูเฮ้ย โอเค ฮึบ ฮึบโอเค ลืมไปฟังนี้ ติด โอเคมาถึงนี้ละก็เซฟอีก ตรงนี้นั่งก่อน จะดูทำไมโอ้โหหนักกว่าเดิมอีก โอเคนั่งละ รอจังหวะ ต่อยไม่ต้องต่อยกูต่อยไม่ได้หรอก ไม่ติดสิ เดิน ทำไมเนี่ย มันเดินตรงนี้เต็มเลยเนี่ย แอบตรงนี้ก่อนก็ได้ไม่มองเห็นไม่ได้ไงวะ ทำไมหมอได้ยินได้ เราตู้แล้วจังหวะนี้ รอตู้ตึ๊บเสร็จกู พี่ทำตัวกำแพงเลยยากเลย เฮ้ยขอให้ขึ้นสีแดงก็พอ ย้อนกลับอ่ะ กูจะไปตุ้ยหมอนั่นก่อนก็ได้ตุ้ยหมอนี่ก่อน เสร็จกูได้ไอ้หมอนี่ จับตูดหลังเลยดูหลังก่อน โอเคไปเลย มีตัวหน้าไหม ดู ไม่มีกูมีอยู่แต่ขอหนีก่อน โอเคถึงจุดนี้ละ มาอย่างนี้ ชึบ โอเค ฮึบ โอ้ไม่เอ้ยเกือบไม่ถึง เออมันเป็น cutscene เนี่ย ตกใจหมดเลยอันนี้มันเป็น auto เลย โอเคปีนขึ้นไป มาอันนี้ ครับโอเคปีนขึ้นแล้วก็มาโหนตรงนี้แล้วก็หมุน แรงๆกระโดดไป ก็ปีนตรงนี้ โอเคค่อยๆไป โอเคค่อยไป กระโดดไปเรื่อยๆเลย โอเคไป โอเครีบ โอเคไปไป ไม่ต้องหรอกไปเลย โหตรงนี้เออปึ๊บหมุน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 ไป ก็หมุนตรงนี้หมุนหมุนหมุนไป ชึบ โอเค โอเค เออ ลืมกดกระโดดเออไม่ได้เริ่มใหม่ก็ได้ ปึ๊บโอเค โอเคโอเค โอเค ขึ้นไปข้างบน โอเค โอเค เออ โหนตรงนี้ แล้วกระโดด แล้วก็โหน กระโดด แล้วกระโดด เฮ้ยถึงไหมเนี่ยโอ้ยเริ่มใหม่เลยโอ้โห เริ่มใหม่จริงโอ้โห ประมาทเกิน เขาว่าซีนเหมือนเดิมไหมเนี่ย เออไม่เข้าหรอกกลัวโดดเกิน โดดสิ โดด โอ้ย ทำไมมันไม่ <coughs> โอเค ไม่เข้าคัดซีนนะ <laughs> กูเริ่มใหม่แล้ว โถ่เอ้ย ทำไมมันไกลจังเลย ต้องสปีดขั้นไหนเนี่ย โอเค ปึ๊บ โอ้ย ปาไป13 นาทีเนี่ยยังผ่านตรงนี้หมด ได้ประมาณผ่านไปแล้ว4 นาทียังไม่ผ่านเลยตรงนี้ โอเคทางนี้ทางนี้ โอ้ทำไมมันแหลกเนี่ย โอ้ คือ อะไรเนี่ยนะครับค้างวะเนี่ย โดดไป สปีด จึ๊บเอ้าเฮ้ย เปิดด้วยแล้วกัน โอ้ เออ ตายขี้หมา ไม่ต้องกระโดดละ เมื่อกี้ข้ามไปได้ไงมันนะ เฮ้ย โว้เวยเนย อะไรเนี่ยเกม แย่ไปซุบจุ๊บเกน เอาโดดไปดิ คนอื่นผ่านแล้วยังไม่เห็นผ่านเลย Halloween ทำไมนี่มันยากอย่างวะเนี่ย ป่าไปแล้วเนี่ย จะได้ทำแบบ จะได้ทำ เป็นไม่แนวกุญแจก่อนอะไรวะ เออช่างมัน ครับไม่ละโอ้ เออเนี่ยตกตรงนี้ เออ เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย อ้อ ใช้สมาธิแบบ ตัดไปถึงนั้นเถอะแม่ง เดี๋ยวคลิปยาว